ย ในงานบุญ ประจำปี กินข้าวปุ้น เอาบุญพระเวทฟังเทศมัดสี บ่เห็นเงาคนดีมีใครอยากเข้ากล้องน้ำบ่ครับ มีใครอยากเข้ากล้องด้วยไหมครับ กดมาได้เลยนะครับผม มีใครอยากเข้ากล้องน้ำคือจะได้คุยกันครับ พี่บอยน้องหมวยชื่อปิยพรจ้าอ๋อ หน้าบอยบินอย่างน้อยจ้า เป็นแสบตา บอสบายน้อยหนึ่ง ปีนี้ล่ำเรื่องอย่างอู้หลายเรื่องเลยครับ พลังรักแล้วก็เรื่อง ลูกทาสอำนาจรักนะครับแล้วก็ผัวทรยศนะครับ หน้าใสข้างนอกขอบคุณครับ หัวหน้าบอย มีผู้สิเข่ากองน้ำผู้ใดครับมามามาครับมามา ใครจะเข้ากล้องด้วยกดมาเลยนะครับ ผู้ใดสิขอเข้าเข้ากล้องน้ำกดมาได้เลยกดมาได้เลยนะครับผม